To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
โอ้ยจะแต่ขอแต่งงานเหรอครับ
Happy birthday to you. โอ้ย
สลบ
ก็
ธูปดอกเดียวนี่นะเฮ้ยไม่ใช่เทียนดอกเดียว
คล้ายนะครับวันคล้ายวันเกิด
ได้แค่นี้แหละ
พี่เหน่งเมเดสตอรี่นะครับวันใจเมเดสตอรี่ก็ ลุงพลก็ขอเป็นตัวแทนกับทุกท่านนะครับ ที่จะอวยพรให้นะครับ หรือใครอยากอวยพรก็อวยพรตามหลังเนาะ ก็ ปีนี้ก็ขอให้พี่เหน่งนะครับ ทำงานแบบราบรื่นนะครับ ไม่ให้มีอุปสรรคนะครับ แล้วก็ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ ขอให้มีความสุขตลอดไปครับผมครับ
จุ๊บทีหนึ่งจุ๊บทีหนึ่ง
ก็
จุ๊บทีหนึ่ง
ก็ ขอบคุณลุงพลป้าแตนมากครับ ที่ให้โอกาสผมมา ที่นี่นะครับผม
มาได้ถึงเดือน
มารบกวนลุงพล
ถึงเดือนแล้ว
เดือนแล้ว
มาได้เดือนนึงแล้ว
ไม่รบกวน
โอเคครับผมก็ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกไปนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
ทุกช่องด้วยนะครับทุกช่องด้วยนะครับ
พี่เอกจัง ใกล้คลอดหรือยังคะ
ขนลุกเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
เป็นปีแรกที่คนเยอะ
นะคะขอให้มีคนรักมากๆ ขอให้มีมิตรภาพที่ดี ไปเจอใครขอให้มีคนรักค่ะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ขอให้ถึง1 ล้าน subscribe นะคะ
อะไรนะครับ
1 ล้าน subscribe ค่ะ